ริญพรได้ญาติโยมทุกคนทุกท่าน นะครับไทยเสาร์วันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะลงมือลงเงี้ยนคือกันละ เมาคู่มืออยู่หาลง เอื้นว่าสัญญาบ่เที่ยง สัญญาคือความระลึกได้ จำได้ไหมรู้ ได้จำได้แน่ว่าได้แน่ ก็เลยเป็นสัญญาอนัตตาเป็นว่า ทุกอย่างนั่นแหละเป็นอนัตตา เวทนาอนัตตาก็สุขทุกข์ ก็ หมดเที่ยงบ่แม่นตัวตนบังคับบัญชาอย่างบ่ได้ ก็จำได้จำบ่ได้ บ่มีเพื่อจำอย่างได้ผู้อย่างดอก จำได้แน่บ่ได้แน่ฮะล่ะ คือธรรมดา ความทรงจำความจดจำ ใส่ความ ระลึกรู้อยู่ตลอดมันก็เลยจำได้เห็นคู่มือมันก็จำกันได้แหละคือว่าละ หน้าตาโผเม่มันก็จำกันได้แหละ <laughs> เห็นคู่มือ ว่าสัญญาเนาะสัญญา เวทนาสัญญา สังขารวิญญาณ คือรูป สิ่งเหล่านี้คือธรรมะ ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ถ้าว่าในแง่ของธรรมะอะไรในแง่ของพุทธศาสนาเรื่องของธรรมะ เราก็ต้องเรียนรู้ รูปธรรมนามธรรม ว่ามันบ่เที่ยงบ่แม่นตัวตนกายก็บ่เที่ยงบ่แม่นตัวตนของเฮาร่างกายก็ อันนี้แหละคือการศึกษาธรรมะ การได้เข้ามาวัดอย่างแท้จริง เหมือนเข้ามาทำพิธีกรรมจุดธูปอ้อนวอน วันพระ ต้องเฮ็ดพิธีกรรมเนี่ยนั้นเนี่ยนี้เป็นพิเศษ จริงๆก็เป็นการกระตุ้นกันนั่นแหละ ให้มันพิเศษก็คือให้มันมีจิต ศรัทธาเพิ่มขึ้น ให้มันพิเศษคู่มืออ่ะนะ เพราะว่าส่วนมากแล้วมันบ่ค่อย พิเศษกัน <laughs> ก็เลยมีมีอย่างกระตุ้นให้พิเศษ มีวันพระเป็นวันพิเศษวันเกิดอย่างก็ว่าไปวันตายวันบุญวันครบรอบอย่าง เอามากระตุ้นกันวันพ่อวันแม่ กระตุ้นให้มีความอย่างล่ะ ความ รู้ความศึกษา แต่โลกเนี้ย เขาจัดกิจกรรมอย่างขึ้นมาเนี่ย เพื่อกระตุ้นให้ เกิดตัวตนทั้งนั้น เกิดการยึด มีวันเกิดก็ จัดวันเกิดขึ้นมาครบรอบก็ มีความสนุกสนานกันเลี้ยงเหล้าเมายา บ่ได้ศึกษาในทางธรรมแม่นบ่ ถ้าจัดวันเกิดขึ้นมาในทางธรรมก็โอ้ยเป็นวันแก่วันเกิดคือวันแก่ตัว <laughs> วันกูเฒ่าไปเรื่อยๆตัว มันสังขารล่วงล่วย ไม่ได้แม้นมากินเหล้าเมายาสนุกสนานครบรอบ อายุเท่านี้เท่านี้ว่าดีใจได้อายุยืนละ ที่แท้ยังมันสิตาย มันสิจ่อมือตายแล้วมันแก่ไปแหละเห็นบ่ <laughs> ไม่ได้มองในแง่ธรรมถ้าไปเว้าในนี้เขาก็ละสูนก็ว่าละเนาะ ว่าสิมีความสุขเขาก็จัดตอนเกิด Happy Birthday to you เป่าเค้กกันธรรมเนียมต่างชาติเนาะแต่เก่าเขาก็บ่ได้มีดอก บ่ได้สนใจดอกวันเกิด จัดเน็ตผเหลือเหมือนที่ ไม่เป็นการทำมาหากินกัน เข้าวัดเข้าว่าก็ชาวพุทธเขาก็พ่อหูนั่นแหละ พ่อหูแต่เข้าวัดนั่นล่ะ วันพระหูโย คลั่มแนวนั้นคลั่มแนวนี้แนวไม่ดีก็หูอยู่แต่ก็บ่ได้ศึกษาให้มันลึกซึ้งว่า เพิ่นบอกให้เฮ็ดบาปนะก็เพื่อหยัง เพิ่นให้ทำความดีเพื่อหยัง เพื่อให้ทำจิต ให้ขาวรอบเพื่อหยังเนี่ยบ่ได้เรียนรู้ขึ้นมา หูแต่อันนี้บ่ดีอันนี้ดี อืมแล้วก็เนี่ยไปเฮ็ดเนี่ยมันไม่ดีผู้ใดเฮ็ดก็สร้างเขาเพราะว่าเออ ผู้ใดเฮ็ดดีก็แพงเขาฮักเขา เนี่ยลงกันอยู่ในนี้นะ แนวไม่ดีก็ถือต้องอยู่อย่าไปเฮ็ดแนวดีก็ควรเฮ็ด แต่เฮาก็บ่ศึกษาที่ว่าที่พัฒนาจิตเจ้าของให้อยู่กับสิ่งที่ ดีบ่ดีเนี่ยมันก็มีให้เฮาได้ศึกษาอยู่ตลอดแม่นบ่ จะศึกษาธรรมะเพิ่นว่าการ ชำระจิตให้ขาวรอบก็หมายถึงการภาวนาหั่นล่ะหมายถึงการเรียนรู้รูปนามขันธ์ห้าที่บ่แม่นตัวเฮานี่ล่ะ นี่เรียนรู้ เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนี่ล่ะเห็นบ่ว่ามันบ่แม่นตัวตนสุขทุกข์ เกิดขึ้น ก็บ่แม่นเฮาสุขทุกข์เป็นแค่ สิ่งปรากฏเป็นแค่ธรรมชาติ เป็นแค่เหตุปัจจัยที่ต้องเจอต้องเผชิญ บ่ควรยึดมั่นถือมั่น นี่คือการเรียนรู้ นี่คือบทเรียนบทเรียนของพุทธศาสนาบทเรียนของวัดนะ คือต้องมาเรียนแล้วเพื่อดับทุกข์ มันไม่ได้เรียนเพื่อจดเพื่อจำเพื่อท่องได้เป็นนักธรรมชั้นนั้นชั้นนี้เป็นมหา เรียนก็เพื่อว่าเรียนรู้กิเลสความโลภความโกรธในใจนี่ให้มันหมดให้มันดับ ให้มันหมดทุกข์ให้มันหมดยึดมั่นถือมั่นรู้โผ ร่างกายเจ้าของเออให้มันเท่าไปเนี่ยเรียนรู้เนี่ยใดให้มันหมดยึดมั่นถือมั่นมัน ไอ้เนี่ยมันมีสูตรเรียนรู้อยู่เนี่ยนะ บอกเข้ามาวัดก็บ่รู้เห็นบ่ก็บ่ได้ ศึกษาก็บ่ได้เรียนเพื่อดับทุกข์มีแต่เรียนแล้วก็ท่องจำได้อยู่ แก่ธรรมดาตายธรรมดา ก็รู้อยู่ว่าตายธรรมดาเนี่ย มันตายอีหลีมันให้กึกๆเนี่ยมันจะเหม็นบ่ได้เรียนอีหลีเด้บ่ ต้องน้อมเข้ามาให้มันเห็นถึงความจริงว่าตายเนี่ยเออเห็นแล้วเราขวนขวายทำความดีแห่งเดียวบ่ประมาท ไม่เห็นว่าสิตายเป็นแห่งว่ากูสิตายแล้วกูสิเอากูสิเอาแบบว่าบางคนแบบ <laughs> ตรงน้อยกูตายกูบ่ได้ได้ขึ้นไปนั่นนั้นได้นอกคน คนฉลาดเขาตะเขาสิตายจากอันนี้แล้วโอ้ยทำความดีละ ยึดมั่นถือมั่นยังบ่ได้ดอกเอามาสงเคราะห์ซอยเหลือแบ่งปันกัน เห็นบอกมันม่วงกันต่าง คนคิดว่ากูสิตายแล้วกูสิแห้งเอาละ ตรงน้อยกูบ่ได้ ได้เที่ยวได้เนี่ยสิตายบ่ได้เที่ยวมองนั้นบ่ได้เที่ยวมองนี้บ่ได้กินได้ตายไปบ่ได้กินได้อันนี้เพราะว่าได้เออแม่นบ่คนดังโลก ตายไปบ่ได้ขี่เครื่องบินได้ต้องไปฟ้าวขี่ได้เออ <laughs> เพิ่นว่าบ่ได้ขี่แล้วมีบุญนะนะเพิ่นว่าได้ได้กินของดีแล้วมีบุญ เออน่าบ่ฉลาดบ่ได้เข้าใจความว่าตายในพุทธศาสนา การระลึกถึงความตายในพุทธศาสนาก็หมายถึงว่าเออชีวิตเฮาเนี่ยมัน มันบ่เที่ยงแท้แน่นอนเฮาอยู่กับสิ่งหลอกลวงในโลก อย่าไปหลงว่าได้สัมผัสอันนั้นแล้วมีความสุข แท้จริงแล้วมันเป็นความหลงในจิต นะควรที่ศึกษาเพื่อดับกิเลสในใจเนี่ยให้มันตายให้กิเลสมันตาย ไม่แม้นว่าย่านตายแล้วบ่ได้ กินอันนั้นบ่ได้เห็นอันนี้ บ่ได้อยู่กับผมบ่ได้รุ่นบ่ได้อยู่กับลูกจังน้อยกูตายก่อน สู่ได้เนี่ยสู่ต้องขึ้นมาเลี้ยงกู พ่อแม่ก็ได้เออ เนี่ยกูให้สมบัติสู่ได้ว่าได้มีข้ออ้าง อย่าอยู่กับลูกกับหลานไปนานๆอืมมันอยู่บ่ได้ดอกอยู่ไปนานๆก็อยู่ไปก็อยู่อยู่ไปเพื่อตายคือเก่าหั่นละ ก็การที่สิเว้าธรรมะให้คนได้ระลึกถึงความตายให้ศรัทธาความตายเพื่อว่าให้เห็นความจริงชีวิตเฮา อยู่กับความตายทุกขณะ ควรที่อยู่แนวใดโดยบ่ทุกข์ต่างหากเราคือสิ่งที่สำคัญ แม้นว่าโอ้ยกูสิตายแล้วก็ต้องดิ้นรนหาให้มันได้หลายๆ ตรงน้อยตายไปแล้วผัดมิได้คือคือเพิ่นคือเขา เป็นสิ่งที่ผมมีคุณค่าในทางธรรม สำหรับคุณค่าในทางธรรมและตายกับไปพร้อมกับความดี ตายไปพร้อมกับคุณงาม ไปพร้อมกับความเสียสละไม่ได้แม้นตายไปพร้อมกับความยึด มีว่าคนตายแล้วก็ตายไปแล้วมีแต่คนไปสรรเสริญโอ้ยเรารวยเรามีเมียงามสรรเสริญเราเด้อบ่ มันไม่ได้สรรเสริญในนั้นผู้รู้ผู้รู้มันมีแต่สรรเสริญว่าโอ้คนนี้เป็นผู้ซอยโลกสังคมเสียสละซอยอันนั้นซอยอันนี้ คือพระอริยเจ้าเห็นบอกคน พระอรหันต์เจ้านี่แห่กันไปกราบไปไหว้เพิ่นเนี่ยบูชาเพิ่นเนี่ยบูชาอย่างเพิ่นซะ บูชาความดีบูชาเพิ่นมีศีลมีธรรมเพิ่นบ่มีกิเลส เอาระลึกถึงพระพุทธเจ้าก็บูชาธรรมพระพุทธเจ้าก็บูชาเพิ่นบ่มีกิเลส เพิ่นบ่มีความโลภความโกรธความหลงเป็นที่ เอ่อน่ากราบไหว้บูชา มีแม้ไปบูชาคนมีกิเลสหนาบูชาคนโกรธสูนแม่นบ่ เป็นตากราบไหว้อยู่บ่อืม เมสซี่นะศูนย์ <coughs> หัวโล้นด่าเก่งๆเนาะเป็นตากราบไหว้อยู่บ่ ได้อย่างมากเอามาเอามาเอามาให้กูนี่เอามาให้กูนี่บ่ <laughs> เป็นตากราบไหว้อยู่บ่มันบ่แม่น เมสซี่มีธรรมะหรือพระมีธรรมะ พระโกรธพระโลภพระหลงเนี่ยพระมีกิเลสบ่ควร เนื้อกราบไหว้บ่บ่บ่เป็นเนื้อหน้าบุญ อืมเพิ่นแค่มาใส่ชุดเหลืองซื่อๆ การมาใส่ชุดเหลืองก็เพื่อปฏิบัติเพื่อละกิเลสตามคำสอนพุทธเจ้าเห็นบ่ เอามากราบพระ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของข้าพเจ้า เป็นที่พึ่งเพื่อให้จิตใจของเฮาเนี่ยมีความเข้าใจในชีวิตเข้าใจในธรรมะ เข้าใจในการเกิดมามันดำรงชีวิตอยู่แนวใดมันจังบ่ทุกข์ สักมื้อหนึ่งชีวิตเฮาก็ต้องพลัดพรากคือต้องตายจากกัน หนทางแนวใดสิพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด อย่างว่าอย่าไปละเลืออย่าไปคิด ชาติก่อนหรอกมันมันยังโง่อยู่แล้วชาติก่อนมันโง่แล้วมันยังยังเกิดอยู่เนี่ยเนี่ย ยังบ่ฮู้หนทางที่ออกจากทุกข์ ยังบ่ฮู้หนทางออกจากการเวียนว่ายตายเกิดนะนะมันก็ยังเกิด ฉะนั้น จงสรุปเถิดว่าชาตินี้เป็นชาติที่ดีที่สุดละที่เราได้มาพบพระพุทธศาสนาได้มาฟังธรรมเนี่ย ได้มาหวนทางออกจากการว่าเวียนว่ายตายเกิด ได้รู้รูปนามขันธ์ห้ากายใจบ่แม่นเฮา สิได้ฝึกฝนเพื่อบ่ต้องมาเกิดอีกบ่ต้องมาทุกข์อีกนะ ยังคิดว่าผู้นั้นรวยผู้นี้รอดเขาคือดีกว่าเฮา ยังปรารถนาสิเกิดอีกอยู่ ไม่สิจะไปแข่งขันกันรวยแข่งขันกันเกิด แข่งขันกันมีทรัพย์สมบัติหลายๆอยู่ แย่งอามิตรแย่งวัตถุกาม ผู้รู้แล้วมีแต่ที่สละออก สละความยึด จากสิ่งที่มี จิตใจนะเพิ่นฝึกละมีแม้นว่าบ่ให้มีดอก วัตถุเงินทองเข้าของได้ก็ได้มาด้วยความ สุจริตอาชีพชอบมันว่าสัมมาอาชีโวอาชีพชอบสัมมากัมมันโตการงานชอบ การทำมาหากินการงานที่เฮ็ดไปบ่เบียดเบียน อาชีพที่บ่เบียดเบียน ได้เงินได้ทองมานะอย่าไปโกงเขาอย่าไปคดโกงเห็นปะก็บ่เป็นกรรมเป็นเวร บ่มีเพื่อสูญเสียเฮาบ่มีเพื่อแค้นเฮา แต่ก็มีเออถึงแม้ว่า เฮาบ่ได้โกงเขาบ่ได้เกลียดเขาในชาตินี้แต่ชาติที่แล้วมันก็มีมาเห็นบ่อืม เห็นอยู่บ่สังเกตบางอยู่ซื่อๆบางคนก็ยังมาด่าเฮาบางคนก็ยังมาโกงเฮาเฮาคือบ่ได้ฮู้จักกัน เขาคือมาฮักเฮา ผู้บ่าวผู้สาวเห็นอยู่บ่รู้จักกันมาตั้งแต่เกิดอยู่บ่มาเกิดมาบ่คือมาฮักเดี๋ยวมาสร้างเดี๋ยว เห็นหน้ายายอันนั้นผัดคือสร้างเล่า เห็นหน้ายายอันนี้ผัด เออโอ้เป็นตาแพงนะแบบเนี่ย มันมีจิตที่ว่า กรรมผูกพันกันเฮ็ดให้สั่งให้ฮักเฮ็ดให้แขน มันมีคู่กรรมเป็นคู่กรรมมันไว้นะโผเมเกิดมาหายเดี๋ยวเป็นคู่กรรม หมากับแมวเป็นคู่กรรมหนูกับแมว คู่กรรมเกิดมาเป็นอย่างมันเห็นกันมันคือต้องฆ่ากันไล่กันซะ หมากับแมว มันคือบ่แพงกันสู่คือบ่แพงเดียวสู่ไปจะกัดกันนิดหยัง <laughs> มันเป็นอย่างสาวสัตว์มันกรรมไอ้เนาะศัตรู เออยุ่งกันมันต้องมากินเลือดคน มันต้องมาหากินเลือด มาหากินอย่างอื่นบ่เป็นบ่ยุ่งกันเออ อย่างคือต้องมากิน มันโดด เนี่ยต้องมามีอย่างข้องเกี่ยวกันกับอันนั้นกับอันนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างกรรมทั้งหมดบ่เว้นยุงมากัดกับกรรม ว่าเหนียวย่างเข้าไปป่ากันถือแตน ตอด <laughs> บงหานแน่หุ่มลุ่มต่อยโอ้ยว่ะ เออเอ้าว่ะต่อยก็ต่อยเจ็บก็เจ็บไปเวทนาเกิดกัน เออนั่นแหละกรรมหมายว่าทำกรรมมานะทำกรรมก็คือไปทำร้ายอันนี้ไปเฮ็ดไปสู้หั่งเขา มันมันสู้หั่งหั่งกูมันไงบอกตัวกูมันมีกรรมนี่มันมีกิเลสเนาะตัวกูของกูเฮือนกู มันสิมาทำร้ายเฮือนกูลูกกูไม่ได้ ป้องกันนี่เด้อ สู้ อืมคือคนคือกันล่ะ ประเทศกูบ้านกูผู้ใดสิมาทำร้าย จับปืนขึ้นต่อสู้อย่างเดียว <laughs> ฆ่า อันนี้มันก็สู้เฮาต่อยเฮาเออเฮาก็บ่เอาบ่พยาบาทมันบ่ทำร้ายมันแม่นบ่ก็เอาปล่อยมันไป บางคนไปนี่มิได้ได้แม่นบ่โอ้มึง ต่อยกูบอกกูเจ็บไม่ยอมเบิ่งกันหน้าหาไฟหาอย่างมาล่นเนี่ย ต่อกรรมไปนี่แหละมีบ่มีการอภัยเห็นบ่ บ่มีการอภัยทานบ่มีอโหสิกรรมกันก็เลยเป็นกรรมต่อ เผาโล หั่ง เจ้าตายครับมีบอกเป็นกรรม กรรมที่เห็นจะบอกกรรมที่ พระ เป็นตัวเครื่องบินนะหลวงปู่จวนหลวงปู่สิงห์ทองปู่บุญมาบอกหรือบุญมีนี่แหละ ตกเครื่องบินเป็นข่าวดังพระอรหันต์ตกเครื่องบินตาย <laughs> กรรมเพิ่นว่าเพิ่นไปเฮ็ดนกขณะไปเผาหั่งนกไปร่วมมือกันเฮ็ดให้นกนี่ตายลูกนกตายตกลงมาตายรวมกันเห็นบ่ ตกจากหั่งตาย เพิ่นเว้าว่าเพิ่นเว้า ประวัติเพิ่น กรรมทั้งหมดเห็นบ่อีหยังก็อย่าไปมาทำลายเฮาเฮาก็เอออโหสิกรรมให้ซะ แต่มาตอดก็เออปล่อยมันงูกัดหมากัด เออกามาจิกเข้าของ หมามาคาบของไปกินก็เออปล่อยนั่นแหละ อืมเฮาเก็บไม่ดีเองเออนี่แม่นว่า อืมหมานี่มันคือพิเลิกแท้ เมื่อแปลว่าโทษหมานะมีแม่นได้โทษเจ้าของเองบ่ส่วนมาก มันเก็บดีๆนะกามาจิกมาของก็ นี่เก็บไว้จับเจอ เห็นบ่นิสัยกิเลสแล้วก็สิโทษผู้นั้นโทษผู้นี้ไป เออไม่ได้หันมาเบิ่งจิตเบิ่งใจเจ้าของที่นี้มันหูธรรมะเห็นได้บ่มันหูแล้วมันก็หันมาเบิ่งเจ้าของศึกษาใจเจ้าของโอ้มันมันทุกข์มันอยู่ในใจเฮาหมด สุขก็อยู่ในใจเฮาสร้างความเห็นที่ฉลาดขึ้นมาในใจมันก็บ่มีเรื่องกับ ธรรมชาติเขาเห็นบ่ ทุกอย่างมันเป็นธรรมะอยู่แล้ว ใจทนเท่านี้แหละมันบ่เข้าถึงธรรมมันเลยบ่เป็นธรรม มันมีแต่ตัวตนมีแต่ตัวกูมีแต่กิเลส มีแต่ความถือใจบ่ถือใจ มีแต่ฮักมีแต่ซังเห็นบ่ เห็นหยังเป็นตาฮักเป็นตา แพงก็จะได้มา รูปเสียงกลิ่นรสที่เป็นตาแพงรองเท้างามเสื้อผ้างามโอ้ยอย่าได้เด้อย่าได้เด้ให้เด้ <laughs> โทรศัพท์งาม เกิดเออเกิดกิเลสตัณหาความจะได้บ่ได้ก็พักอ้อ แต่ก็ว่าเอาถ้าเอาได้การศึกษานะการศึกษานี่เออเอามาใช้ประโยชน์ยังเดี๋ยวมีโทรศัพท์ เอามาใช้ให้เกิดประโยชน์ ก็เอามาได้มีได้มีแม้นว่าบ่ให้มีอย่าง พระเนี่ย ห้ามมีเงินเพิ่นบอกว่าได้เออ มีเงินแล้วอยู่แนวใดแม่นบ่ทุกอย่างมันก็ต้อง มีเหตุปัจจัยที่ต้องใช้เออก็ต้องมีผ้าห่ม จีวรห่มก็ต้องใช้เงินแหละเนาะ ซ่อมแซม ฟืนไฟน้ำต่างๆค่าใช้จ่ายต่างๆรถลาต่างๆก็ต้องใช้น้ำมัน ยุคสมัยเนี้ย มิได้แม้นว่าบ่ให้มีเงิน คนฟังธรรมบ่ค่อยเข้าใจเรื่องของการภาวนา คือแต่ว่าบ่มีอย่างนี้เออคือพระปฏิบัติเพิ่นบ่เอาหยังเพิ่นบ่รับเงินเลยพระปฏิบัติดี อืม บ่ใส่เสื้อผ้ากับปฏิบัติดีอยู่บ่หมาเดี๋ยวมันนอนบ่ใส่เสื้อผ้าบักแม็ก เป็นหมาดีบ่ พระบ่เอาหยังบ่ทำการทำงานภาวนาอย่างเดียวเพิ่นบอกว่าเออคนก็ ว่าดีเออมีแม่น <laughs> มีเข้าใจในการเจริญวิปัสสนาในการเห็นปัญญาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงบ่เที่ยงบ่แม่นตัวตนหมายถึงว่าให้มีทุกอย่างได้ใช้ใจ ให้มันสบายโลดเนี่ยนะมีเงินมีรถขี่ขี่ไปแต่อย่าเบียดเบียนได้มาด้วยอย่าเบียดเบียนนะนะ เออปัจจัยได้มากก็เออศรัทธาญาติโยมเขาถวายก็ก็เป็นบุญเขาเนาะ เขาจะซอยเหลือ ในการค้าน้ำข้าวไฟในวัดค้าอาหาร จิตใจเขาเป็นบุญก็ถือต้องแม้นะห้ามถวายห้ามทำบุญ มันเป็นอุบายให้คนได้ทำบุญและการที่พระได้เงินได้ปัจจัยมาก็เอามาทำประโยชน์ ตัวพระก็อืมเอามามีแม้นเอามาปั้นอย่างคือข้าวปั้นบาคาร่า <laughs> มันก็มีแม้น เออแต่ว่าโยมได้บุญโยมทัดใจโยมทำบุญมา พระเอาไปปั้นบาคาร่าไว้พระน้อยสิได้บุญอยู่บ่โยมเอาไปเฮ็ดบุญพระเอาไปเฮ็ดบ่ดี เอ้าก็ได้แหละเนาะอืมโยมใจตอนที่ทำบุญนะ ใจมันเป็นบุญแล้วก็ได้แล้ว อย่าไปคิดดอกว่าพระเสียเอาไปเฮ็ดหยังก็ยาก เขามีความศรัทธาในพุทธศาสนาทำบุญก็เพิ่นไปโลด แต่ก็ที่หลังก็ให้พิจารณาแหละบอกเข้า เบิ่งดีๆพระดีไม่ดีฮะก็เลือกเลือกให้เลือกให้ก็ถือว่าเป็นผู้ฉลาดด้วยเลือกทำบุญ เพราะว่าทำบุญไปแล้วเพิ่นเอาไปใช้ประโยชน์ก็เออ เฮาก็สิส่งเสริมต่อไปบ่ต่อไปว่าโอ้วัดนี้เพิ่นเอาไปเฮ็ดประโยชน์สร้างประโยชน์นั่นน่ะ ค่าน้ำค่าไฟค่าเหลืออย่าง เนี่ยจิตใจก็เกิดบุญกุศล พระก็เอานำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ขึ้นกันฮะเนี่ยเห็นบ่มันก็ตั้งคนตั้งเข้าใจกัน มันก็ไม่ได้เหม็นผิดเหม็นทึก ไม่ได้เหม็นมองแค่เปลือกเปลือกไม่ได้มองเข้ามาในใจ เห็นบ่ต้องอาศัยชีวิตอยู่ด้วยการมีปัจจัยสี่พระก็มี มีเครื่องนุ่งห่มมีอาหารการกิน ก็แม้นอยู่พระ บางวัดเพิ่นมีโยมอุปถากรวยแล้วเนาะ เงินเป็นจักล้านแล้วหรือว่าบ่รับเงินบ่รับเงินก็แม่นแล้วมีเงินหลาย วัดน้อยๆเด้สาบ่มีเงินเมื่อเพื่อสิมาทำบุญเห็นบ่ตั้งแต่กลางโคกกลางป่านั่นเนี่ย <laughs> เนี่ยมันก็เอาบางทีมันก็นั่นแหละมีเข้าใจนะมีเข้าใจ อย่าทำบุญเพราะว่าอาตมาไม่รับบุญเพราะว่าบางคนเดินธุดงค์ไปได้เฮ็ดทำท่าเป็นพระดี โยมเขาจะทำบุญถวายปัจจัยบัดมีรับ นั่นก็มันก็เกิดความรู้สึกในได้แม่นบ่เฮาจะทำบุญกับเพิ่น มันก็คือมันเป็นส่วนที่ว่าบ่มีความฉลาดเลยพระ คือโยมได้ทำบุญก็เอากระทำมาเจ้าของบ่รับเงินก็เอาไปถวายต่อแหละเออถวายไปเดินไปวัดใดก็ป้อนใส่ตู้วัดนั้นแหละเพิ่นรับ หรือว่าซอยเหลือเพื่อที่บ่มีเงินไปเลย อันหยังก็ตามไปที่เฮาเกี่ยวข้องกันแล้วก็กระตุ้นกันเป็นอุบายให้เกิดบุญได้ก็ บ่เดียวเป็นอุบายให้เกิดการรักษาศีลก็บ่เดียวแหละเป็นอุบายในการเจริญภาวนาเห็นทุกข์ โยอบบวชศึกษาธรรมะเนี่ยนี่แหละ คือแนวทางที่พระพุทธเจ้า นำคำเทศน์คำสอนมาบ่ สติปัญญาคนต่างกัน ไม่แม้สุดโต่ง คนภาวนาบ่เอาอย่างเพิ่งก็บ่รับเงินเออมันก็บ่รับหมายถึงว่าเอามาแล้วก็เอามาใช้จ่ายบ่ได้มายึดบ่เอามายึดว่าของกูผู้ภาวนานะเพิ่น ปลายเป๋มาเป็นแนวนี้ ที่ว่าอาตมาไม่รับเงินน่ะหมายถึงว่า มีแม้นว่า รับเอามาเป็นของเจ้าของรับเอามาอยู่แต่รับเอามาใช้ประโยชน์ในวัด สร้างการสงเคราะห์ในวัดขานั้นขานี้ในวัด อืม คำว่าอาตมาบ่รับเงิน พระบ่รับเงิน แม่นบ่แม่นว่าบ่ให้โยมทำบุญ โยมอย่าทำบุญก็ทำบุญ เห็นศรัทธาอย่าทำบุญกับเพิ่น เพิ่น เอ่อ ภาวนาดี อย่าให้เพิ่นมีน้ำปานะฉันมีอหย่าง อาหารฉันดีๆ ได้ภาวนาได้รับทุกข์ รับทุกข์แล้วก็เออ บ่แนวทางข้าน้อยแน่เด้อ สอนข้าน้อยแน่ ทุกข์ย้อนผัวย้อนลูก ย้อนอันนั้นย้อนอันนี้ นี่พุทธเจ้าสอนหยังเนี่ย นี่คือแนวทางที่ถูกต้องของชาวพุทธเฮาที่ได้เข้ามาเกี่ยวข้องกับวัดศาสนา อืม โจมตีกันว่าเรื่องเงินคุมนี่ก็ยังไม่จบนะ <laughs> หลายความเห็นก็ว่าล่ะ พระกับพ่อพระ พระก็ว่าบ่รับเงินละ เออ เนี่ย เอ้าก็แล้วแต่ดอก ความว่าเป็นบุญนะมันคือใจนะ ใจที่ เอ่อ เจตนาอยู่ที่ใจที่เป็นบุญ มันบ่ได้อยู่ที่ตัวเงินดอก บาปบุญนะ บาปมันบ่ได้อยู่ที่เงิน เหมือนว่าพระจับเงินแล้วมันเป็นบาป เงินมันสิไม่มือพระ มันอยู่ที่ใจของพระไปยึด เห็นบ่ คืออุปทานนั่นล่ะ คือกิเลสนั่นล่ะ ว่าเงินกูนั่นล่ะ มันสอนใจนั่นนี่ บ่ให้หลงในรูป ในเสียงในกลิ่นในรส ก็เงินก็คือรูปเสียงกลิ่นรสนั่นล่ะ เพราะว่าได้เงินมามันก็สิเอาไปเสพกามบ่พระได้เงินมาไปซื้อ ไอโฟน ก็ได้ได้ <laughs> พระได้เงินหลาย ซื้อรถหรูซื้อสร้างกุฏิงามๆนอนติดแอร์นะ มันก็นั่นแหละก็คือมีกิเลส อันนี้แหละคือยึดเงิน คือจับเงิน มันคือนี่แหละคือหลงกิเลส แต่ว่าพระที่ว่าเพิ่นปฏิบัติเพิ่นได้เงินมาปัจจัยเงินมาเอามาสร้างกุฏิ เอ่อ สร้างสื่อธรรมะถ่ายทอด อันนี้นี่ไม่ได้จับ อันนี้ไม่ได้จับเงิน แต่ก็จับ นี่จับ <laughs> แบบบ่จับ เอ่อ ยึดแบบบ่ยึด ยึดบ่ได้มั่นนะนะ เออ ถือยึดแต่ไม่มั่น มีแบบไม่มี เออ คือเฮามีร่างกายนี่ละ เออ มีไปเลี้ยงธาตุขันธ์มันไป กายมันก็อยู่กับ ความรู้สึกว่าของเฮาแม่นบ่ แต่ก็บ่ได้มีความยึดว่าตัวเฮา นั่นผู้ภาวนานะ นี่ว่าจังว่าก็เข้าใจกันยากอยู่ดอกเรื่องศึกษาเจริญวิปัสสนาเนี่ยนะกรรมฐาน ในแนวทางที่พิจารณากายใจบ่แม่นเฮาเนี่ย เพราะฉะนั้นเฮาจังว่าฟังธรรมดูๆ พิจารณาดูๆนะเรื่องของการได้ดีมีเป็นโลกภายนอกนี่นะ มีหยังก็มีไปโลดดอกแบบบ่เบียดเบียนนะแต่ว่าอย่าไปยึด มีเงินมันมีก็หลายก็ดีตัวเนาะได้สงเคราะห์กัน คนฉลาดเขาแห่งรู้จักซอยสงเคราะห์แต่ว่าทั้งเงินไปอยู่กับมือของพระมีดีเขาก็ไปใช้บ่ดีแหละ ถ้ามีเงินในพระดีมันก็ไป สงเคราะห์โลกคือหลวงตาเห็นบ่ เนี่ย สงเคราะห์โลกสร้างโรงพยาบาลครูบาอาจารย์เพิ่นเผยแผ่ธรรมะ ก็มีตัวอย่างให้เห็นอยู่ นี่เฮากับพิจารณาเบิ่งเอามันไม่มีผิดที่ว่า บริจาคแล้วมันผิดพระจับเงินแล้วผิดมันผิดที่ว่าเอาเงินไปเฮ็ดหยังเอาไปสร้างประโยชน์หยัง เฮาคือกันนั่นล่ะได้เงินมาเฮาไปเฮ็ดหยัง สร้างประโยชน์หยัง ซื้อเหล้ากินบ่ หรือไปซื้อกับข้าว สร้างความสุขหยังให้ครอบครัวเนี่ย เนี่ย มันก็อยู่ที่ความฉลาดเจ้าของ มันไม่ได้ผิดที่วัตถุมันผิดที่ความเห็นผิดในจิต ที่มันมีกิเลส พระพุทธเจ้าจึงสอนเรื่องจิตสอนเรื่องกิเลสในใจ ผู้มีปัญญาแล้วก็โอ้ยสิมีเงินตัวกองทำโหมันก็บ่ได้ยึดว่าเงินกูดอก เห็นบ่บางคนมีกิเลสก็ของกูของกูอย่างนั้นแหละวัดกู กุฏิกู อืม กุฏิกูได้กูสร้างได้เนี่ยยังมาอยู่ได้บางคน เออเอาว่าโอ้ยเพื่อสร้างกุฏิให้อยู่แล้วแหละกุฏิใหม่ๆงามๆเพื่อจะมาอยู่เอาไว้ให้เพื่ออยู่ กับแกบ่ให้คุณหนูบ่อยู่ให้คุณตุ๊กแกจิ้งจกขี้ใส่บ่ คนได้อยู่ก็ได้อานิสงส์ได้ทำความสะอาดแหละ ไม่ไปเลอะ เลอะให้ผู้นั้นอยู่เมื่อผู้นี้อยู่ไม่แม้น นะเฮาบริหารอยู่นะนั่นเสือเฮาให้อยู่แล้วจะมาล็อกที่เพลอบ่ว่า <laughs> กุฏิงามเพิ่นล็อกไว้นะ ปีสองปีก็ยังบ่มาอยู่ มาไปทุบแล้วกุญแจกันให้คนมาเข้ากรรมฐานมาอยู่เนี่ย ได้ประโยชน์ตัว มาหูจักสลาดเนี่ยในการมี มีแล้วก็มาใส่เกิดประโยชน์ตัว นี่มันยึดเฮ็ดอย่าง นี่ก็ตายนะยึดไปด้วยความตายแหละเห็นบ่หูจักเป็นหน้าความตายในนี่แหละคน ว่าอย่างที่ดีก็ให้แบ่งกัน